คนบางคนนึกว่ากฎแรงดึงดูดใช้เฉพาะความสำเร็จหรือเรื่องบวกๆไม่ใช่กฎแรงดึงดูดที่แท้จริงคือมันได้ทุกทางถ้าคุณเป็นทางลบอยู่ถ้าตัวคุณเป็นลบอยู่คุณก็จะได้ทางลบมาคุณคู่ควรที่จะได้ในเชิงลบด้วยซ้ำเออผมคาดหวังผมอยากได้แต่ลึกๆคุณก็แบบเผื่อใจไอ้การที่คุณเผื่อใจแปลว่าคุณไม่ได้อยากได้จริงอย่างเงี้ยสุดท้ายพอคุณไม่ได้นั่นแหละคือสิ่งที่คุณคู่ควรว่ามันไม่ได้เราคู่ควรกับสิ่งที่เราจะได้แล้วทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมันคู่ควรคุณทำมันจึงได้คุณทำลบคุณได้ลบคุณทำบวกคุณได้บวกนิกกี้ถึง private แล้วก็นัดนักเรียนแล้วก็ให้ความสำคัญกับ private มากๆเวลาที่มาเรียนกับคอร์สนิกกี้นิกกี้มี private ให้ฟรีอยู่แล้วและนิกกี้ก็ตามทุกเคสนะทำไมนิกกี้ถึง private เพราะว่าอะไรเรื่องกฎแรงดึงดูดมันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็น fact อะดังนั้นถ้าเขาใช้ผิดชีวิตเขาเปลี่ยนดังนั้นคุณลองเช็คชีวิตตัวเองดูดีๆว่าชีวิตตัวเราเองเนี่ยล้มเหลวซ้ำๆป่ะทำไมหวังแล้วก็อยากได้แล้วก็ไม่เห็นมันได้เลยกฎแรงดึงดูดแม่งไม่เห็นได้ผลเลยคุณไม่เข้าใจมันเองต่างหากคือคุณใช้มันอะไปในทางด้านนั้นคุณเลยได้ด้านนั้นแค่นั้นเองใครที่อยากจะเรียนกฎแรงดึงดูดหลักการความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ของนิกกี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เข้ามาเรียนได้ทักไปที่ ไลน์ แอดนี้นะส่วนใครจะมาเรียนเรื่องแม่ๆลูกๆนะคะจิตวิทยาการเลี้ยงลูกด้วยวินัยเชิงบวกนะคะ เลี้ยงยังไงไม่ให้ลูกมีปมเนาะก็ทักเข้ามาที่ ไลน์ แอดนี้ได้เหมือนกันเนาะใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมไปกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆเนาะ